สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใหม่
กลับมา Jinx กลับมาซวยกันต่อกับหนุ่มหล่อและสาวสวยจาก Nine Entertain นั่นเอง งานนี้พูดสั้นๆเลยว่า ถ้าอยากได้ของรางวัลก็ขยันซวยกันนะจ๊ะ จะบอกให้
ก่อนจะไปทดสอบกับโชคชะตานะฮะเราอยากให้ลองกันเล่นๆ คิดว่าใครจะจริงที่สุดวันนี้ครับ
อาชี้พร้อมกันนะฮะ
หนึ่ง
สอง สาม ทำไมคิดว่าเป็นตัวเองฮะ
ค่ะอยากได้แท็บเล็ต
ชอบชอบชัดเจนชัดเจน
ชัดเจน
ชัดเจน
ส่วนคุณส่วนผมคุณมาโตะแล้วก็คุณกีคิดว่าเป็นน้องใบเตยทำไมถึงคิดว่าเป็นเขา
โง่เฮงมั้ง คือเขาเหมือนเป็น symbolic ไปแล้วอะฮะ เจอหน้าใบเตยปุ๊บ โอ้โห สวย
ต้องมีเรื่อง จริง
ๆ จะซวยไม่ซวยจะจริงไม่จริงฮะ ต้องมาถามคนนี้ขอต้อนรับเลยดีกว่านะครับ จิ้งแมนฮะ
มาดูบทลงโทษกันครับ บทลงโทษของเรามีชื่อว่า
เลิศรส
เอาแล้ว
และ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 บทลงโทษนี้แต่ละคนเห็นแวบเดียวก็สามารถจี้จัดได้เลยนะครับว่าจะต้องกระดกลงคอแน่นอนนะครับ
ผมคิดว่าต้องเป็น อะไรหลาย ๆ อย่างรวมกันนะมันจะเลิศนั่นไงนั่นไงรู้สึกรู้สึกได้แล้ว
โดนนวดละโดนนวด
แล้ว
อ้าวมา
คำสั่งครับ
คำสั่ง
จงเลือกเมนูอาหารที่ชอบคนละหนึ่งเมนู
โอ้ ว้าวว้าวว้าวเริ่มเกมมาไม่ทันไรก็มาสั่งให้เลือกอาหารที่ชอบคนละหนึ่งเมนู <laughs> อาหารน่ากินมากๆ <laughs> นี่ถ้ามีข้าวเปล่านะโอ้ย โอ้โหได้ตามคำขออ้าว very good
มีอะไรบ้างฮะ
แกงคั่วหอยขมแกงขี้เหล็ก
ครับ
ต้มจืดเต้าหู้ไก่หน่อไม้แกงป่าแกงแดง
เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะชี้เมนูที่ตัวเองเลือกนะครับหนึ่ง สอง สาม
เฮ้ย สามคนเลยนะเนี่ย
ให้ผมเปลี่ยน
อ่าผมเปลี่ยน
ผมเปลี่ยนเอา
สิ่งที่ผมไม่กล้าเลือกที่สุดคืออะไรรู้ไหม
คือ
แกงจืดฮะ
ทำไมอ่ะ
คุณลองดูดิแต่ละอันมันเป็นแนวแบบว่าเผ็ดๆทั้งนั้นเลย
เออ
นี่มันแกงจืดอย่างเงี้ย
มันแปลกแปลกประหลาด
มันแปลกประหลาด
วิตายตายตายใจเย็นๆนะครับคุณฝนเรายังไม่ได้บอกกติกากันสักแอะว่าใครเลือกเมนูอะไรจะจริงงั้นก่อนอื่นขอเชิญรับประทานของที่อยู่ตรงหน้าของแต่ละคนกันก่อนเลยนะครับแม่กินกันให้สบายใจไปเลยหรือเห็นของใครน่ากินอยากจะตักจ้วงของใครก็เอาเลยอยากแลกกับข้าวของใครก็ตามสบาย <laughs> เห็นละอิ่ม
เอาละครับเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าเกมแรกของเราใครจะจิงส์นะครับ
ใครมีสติ๊กเกอร์อยู่ใต้ถ้วยจริง
สติ๊กเกอร์
ไม่เลย
ไม่เจกับฝน
ไหนไหนดูดูให้ผมดูด้วย
ไม่มี
เอาแล้วรุ่นไปรุ่นมาก็ยังไม่มีใครเจอสติกเกอร์ Jinx อยู่ใต้ก้นถ้วย แต่ตอนนี้คนที่ใกล้จะซวยมีอยู่แค่สองคนระหว่างดีเจเดกับพัตโตะ อยากรู้จังว่าใครจะซวย
และคนที่จริงก็คือคุณพัตโตะ
ต้องบอกว่าสวยแท้นอสำหรับหนุ่มพัตโตะที่ตอนแรกซัดแกงคั่วหอยขมก็ดีอยู่แล้ว แต่สงสัยหอยขมมันจะขมไปหน่อย ว่าแล้วก็เลยไปหาแกงจืดของน้องฝนมาซดให้คล่องคอสักหน่อย
เป็นไงล่ะ จากแกงจืดกลายเป็นแกงจิงส์แทนซะงั้น
เดี๋ยวเรามาดูฮะว่าเลิศรสของเราคือบทลงโทษอะไร
จืดชืดดีนักมาแต่งแต้มรสชาติให้กับชีวิตหน่อยดีไหม
เอาทุกอันนะฮะรวมกันแล้วให้คุณพัตโตะกินนะฮะ
แม่ต้องบอกว่าบทลงโทษนี้เป็นไอเดียที่บรรเจิดมาก เพียงแค่เอาพู่กันมาจิ้มน้ำที่อยู่ในถาดสี ซึ่งเรามีให้เลือกหลายน้ำหลายรสชาติ และเอาไปแตะที่ลิ้นตามตำแหน่งการรับรสของลิ้นอย่างที่เห็นอยู่ในรูป แค่นี้ชีวิตก็มีรสชาติขึ้นมาทันตาเห็น อย่าคิดว่ามันเป็นการลงโทษ ให้คิดซะว่ามันคือศิลปะ มันคือจิตวิญญาณ โอ้ยเจ็บคอ
เฮ้ยกีกีกีเราเป็นเพื่อนกันกี
ผมถามคุณพัตโตะก่อน
ครับ
ชอบรสอะไรเป็นพิเศษฮะ
ผมชอบกินน้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งมะนาวอ่ะงั้นจัดน้ำเกลือไปหน่อยฮะ
คุณทำเหมือนผม
แลบแลบลิ้นดีกว่า
ทำผิดอาญา
แลบลิ้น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 
เอาละครับนี่ featuring แล้วนะฮะ
อ่า featuring
จิ้มทีละสองทีละสามเลยครับผม
อ่าแลบลิ้นครับผมอยู่แลบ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 
และพื้นที่ส่วนแรกที่ดีเจดอสจะพาผู้กันไปลงพื้นที่ก็คือตำแหน่งการรับรสรสเปรี้ยวจี๊ดนั่นเอง
ดูแล้วจะกระเดียมแทนอ่ะ
อร่อยอร่อยเปรี้ยวเปรี้ยวสบาย
ผมว่าคุณฝนรอนานนะฮะจัดการเลยครับ
แลบลิ้นครับ
แลบลิ้นครับ
แลบลิ้นครับแลบแลบแลบลิ้นแลบลิ้น
คือ
แป๊บนึงมันมันโอ้ยโอ้ยพริกตำโอ้ยพริกตำพริกตำโอ้พริกตำโอ้โอ้
เอ๊ะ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 
ชอบอ่ะขอบใจ
เผ็ดบ้างเผ็ดบ้าง
อ่าเผ็ดเผ็ดเรามีเรามีนี่เรามีนี่เรามีนี่
คืออะไรยาขมยาขม
เรามีนี่เรามีนี่
เออน้ำน้ำน้ำผึ้งน้ำผึ้งเออ
เออ
แซ่บบอ
พริกตำอ่ะ
โอ้ยน้ำตาไหลแล้วอ่ะ
พริกตำเผ็ดมาก
เอาหวานดับเอาหวานดับ
เมื่อกี้
ขมขมอ่ะประสาทการรับรสของคุณตอนนี้เป็นไงบ้าง
แล้วไม่มันจักรจีอะ
มันจักรจีด้วย
มันมีต่อมรับจักรจีตรงไหน
ผ่านไปกับบทลงโทษเลิศรสงานนี้ที่หนุ่มพัตโตะโดนละเลงครบทุกรสมีผลข้างเคียงกับชีวิตยังไง ไปดู
รัวรัวรัวอะไรอ่ะ
โอ้โหรัวเป็น เอ็ม สิบหก เลย เดี๋ยวกลับไปนั่งพักให้ลิ้นหายรัวสักครู่ และไปนั่งดูข่าวสารกันสักหน่อย แล้วค่อยกลับมาเสยกันต่อนะครับ
ผ่านไปแล้วครับกับการทำ เอ็ม วี เพลงชีวิตที่ขาดเธอ ของวง New Old Stock หนึ่งในศิลปินภายใต้การดูแลของหนุ่มโดมปกรณ์ลำ งานนี้หนุ่มโดมขอนั่งแทนควบคุมการผลิต เอ็ม วี กันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว แม่ทุ่มเทกันสักขนาดนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากดู เอ็ม วี นี้แบบเต็มๆแล้วแล้วก็ไปลองหาติดตามชมกันดูนะครับ